หยุดค้นหาแรงบันดาลใจแล้วเริ่มลงมือทำซะ การที่คุณเป็นคนหนึ่งที่ค้นหาแรงบันดาลใจต่างๆเป็นสิ่งที่ไม่ผิดต่อการที่เราจะให้ชีวิตของเรามีแรงผลักดันที่ไปสู่ความสำเร็จได้แต่คุณอย่าลืมครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะสร้างแรงบันดาลใจขึ้นมาเองครับคุณลองเช็คครับว่าคุณเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวเองไหมถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณจะไม่เสียเวลากับการที่ค้นหาแรงบันดาลใจถ้าคุณค้นหาและสร้างแรงบันดาลใจของคุณได้แล้วเนี่ยหากลยุทธ์และวิธีการต่างๆที่จะมาทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตมากขึ้นคุณค้นหากลยุทธ์ต่างๆแล้วและวิธีการต่างๆแล้วคุณต้องลงมือทำทันทีอย่ามีข้ออ้างต่างๆถ้าคุณมีข้ออ้างต่างๆคุณจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณได้ตั้งใจไว้กับธุรกิจของคุณถ้าคุณมัวแต่ค้นหาแรงบันดาลใจแล้วคุณไม่ลงมือทำสักทีสิ่งที่คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จและธุรกิจของคุณที่คุณได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณทำคุณจะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าคุณมัวแต่ค้นหาแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณสร้างด้วยตัวของคุณเองได้แล้วคุณจะไม่พะว้าพะวงเกี่ยวกับในเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆคุณก็จะหันมาหาวิธีการหากลยุทธ์ต่างๆทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่ามัวค้นหาแรงบันดาลใจคุณต้องมาค้นหาวิธีการและกลยุทธ์ต่างๆที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้และให้ธุรกิจของคุณเติบโตกว่าคู่แข่งได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าค้นหาแรงบันดาลใจได้กลยุทธ์ได้วิธีการต่างๆคุณจงรีบลงมือทำทันทีอย่ามีเดี๋ยวอย่ามีผัดวันประกันพรุ่งคุณต้องเป็นคนที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าวันนี้คุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่คุณหาวิธีการและกลยุทธ์ต่างๆมาทำให้ธุรกิจของคุณและชีวิตของคุณประสบความสำเร็จคุณต้องโฟกัสเกี่ยวกับการลงมือทำทันทีถ้าคุณสร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวเองแล้วคุณรีบลงมือทำทันทีตามวิธีการและกลยุทธ์ของคุณเลยนะครับปิดคลิปแล้วไปเริ่มลงมือทำทันทีครับผมเบนเทนครับ